สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yaiban ชาแนล พาพี่น้องมาเบิ่งปลา ปลาไปกลางด่างจ้า ไปกลางด่างตามหนอง ก็จะได้ปลามา ปลาแบบนี้แหละ นี่ ตากแห้งไว้จ้า โอ้ ปลาเฮ็ดปลาแดก ปลาเฮ็ดปลาแดก ปลาร้า โอ้ ตัวใหญ่ก็ได้อยู่นะ โอ้ เสียดายเนาะ มันนี่ มันตาย มันตายแล้ว เสียดายจังเลย ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เพิ่งตาย เออ ตัวนี้เพิ่งตาย กินได้อยู่ โอ้ ได้ปลาดุกหลายตัวอยู่เด้นี่ ปลาดุกหลายตัวอยู่ เพียงแต่ว่าปลาด่างมันก็สิตายเนาะ ถ้าเฮาบ่ไปยามพร้อมเนาะ เฮาต้องยาม ยาม ยามบ่อยๆ แต่คนเฮามันก็บ่มีเวลาเนาะ เดี๋ยวสิแผ่ตากแห้ง นี่ปลาขาว นี่ yaiban กะตากแห้งไว้จ้า ตากแห้งไว้ถ้ากิน ไว้กินดน ยายบรรก็สิเฮ็ดเป็นถุงไว้จั่งซี้เนาะ ถ้ามันแห้งแล้วนี่ ถ้ามันแห้งแล้วก็สิเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้จั่งซี้จ้า ใส่ตู้เย็นไว้ ก็อยู่ได้ ประมาณนี้ ปลาแดกก็เฮ็ด เฮาก็ไว้เฮ็ดปลาแดกนำเนาะ หมดแล้ว ก็สิเฮ็ดได้ทุกวัน มื้อละด้งเนาะ หมักไว้เฮ็ดปลาแดก หมักไว้ทำปลาร้าจ้า อันนี้หมักไว้ทำปลาร้า ขอบคุณทุกการรับชมนะจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็รวยๆ จ้า